ติ่งดารายินดีนำเสนอ new video ใหม่ประจำวันนี้ค่ะมาจะเจอาหวัวหนี่จอมคนที่จะกัรคือแก้วนะมันดีแล้วม่กระพูดเต็มหัวเลยแก้ววะไงน่ารจังเลยยากไปเอาไว้น้ำหม่แม่พาไปไว้นว้ำไหมเทเลไหมพี่จุ๋มคอระเบียนนี่ขี้ปะขนมเอ้ยข้าวเปล่า มันไม่ขี้แต่งงนะมันจะไปขี้ได้ไงไหนเอาหน้าไปจุ่มขี้ใครมาเลยยัยใช่ไหมเหมือนเหมือนขี้เลยเมายัยมานังเกียจเธอเขาบอกว่าพี่จุ่มหน้าใสต้องเซรั่มนะคะเห็นไหมใครอย่างหน้าใสต้องเซรั่มเนะค่ะ ตามด้วยครีมตับน้ำใช่แต่ว่าอีกแป๊บหนึ่งนะถ้าเป็นเสื้อสีฟ้าเหรอใช่ใช่เสื้อสีฟ้าอีกแป๊บหนึ่งก็มี้หนปาท้องฟ้าเหรอนี่คอฉันพยายามจะลองเขียนตาให้เราแหลบยาวๆเหมือนที่คนอื่นเขาเขียนกันดูกระสปาร์ลดราคาปะใช่ปะพวกของในห้างลดราคาอยู่ปะ พิกัดที่ค่าผอมหน่อยพี่บอกเออตอนนี้ตัวหนูหอมมากจริงๆริมา,า,อมา,าอหอมน่ารักกว่าหมดตันยาวเลยน่ารักโนะพี่จุ๋มหนูชอบมากเลย ไม่ออกหรอกเดี๋ยวเสียตังอยู่บ้านนี่แหละก่งมาแล้นี่มีใบสองเนี่ยจริงอ่ะใครซื้อของวันนี้เดี๋ยวส่งวันนี้เลยนะแม่เก่งมาฮึมดูนี่ม,มายัางมา,มาเก่งมาแล้วจ้า่นดีมาก่นดีโห<อ><อ> ถ้าหนูไม่มีพุงน้อยอะ่ะหนูก็จะบอกว่าหนูเป็นคนหุ่นดีมากจริงแต่หนูมีพุงหมาอยู่อะ่ะหนูก็เลยแบบไม่วันใจเท่าไหร่อาหารเขายังทําไม่เสร็จอีกเหรอ,หอพี่จุ๋มอาหารเขายังทําไม่เสร็จเลยอะ่ะอาหารได้นะอาหารายังหรือว่าเข้ามาส่งแล้วรับแลืทเกแบบไม่รู้ื่อกีถ้ามีคนรับเขาก็ไม่โทรมาไม่มันยังขึ้นว่าทําไม่เสร็จอะ่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe จะได้มีพลาดค,คลิปดีๆนะคะ